ขณะนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ได้ทราบถึงความเปราะบางนี้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีขณะนี้ยังไม่ได้มีมาตรการรุนแรงใดๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะคะเนื่องจากว่ามันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความ ที่เราจะต้องทบทวนนะคะว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เพราะว่ามันมีมิติของทางสังคม มิติของความมั่นคงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของแรงงานกัมพูชานะคะที่ยังไม่ได้มีการผ่าน การ ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มเนี่ยขณะนี้ในกระทรวงเนี่ยได้ สั่งการให้ ทางอธิบดีกรมจัดหาเนี่ยได้ไปสำรวจถึงจำนวนแล้วก็จำนวนที่มีผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ในขณะนี้ที่อยู่ในมือผู้ประกอบการขณะนี้ที่มีความจำเป็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็อยู่สำรวจในกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่ม sector ไหนในธุรกิจใด ๆ บ้าง เพราะเราต้องการจำนวนที่คือเรามีจำนวนก่อนหน้านี้แต่จำนวนปัจจุบันเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะมาแบ่งเป็นกลุ่ม แล้วก็ต้องการแรงงานที่อยู่ในมือจริง ๆ เพื่อที่จะได้มาร่วมกันคุยกับฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ร่วมกันคุยกับทาง ไม่ว่าจะเป็นตม.ก็ดีความมั่นคงก็ดีเพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกันว่า ในงานกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะทำงานหรืออยู่ภายใต้ การทำงานกับผู้ประกอบการอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ขอให้ทุกคนสงบนิ่งไว้ก่อนนะคะ